สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หน่วยทางไกลสงขลา ร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต เสนอ
I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญกวินรัตนพันธ์ เป็นตัวแทนของหน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับการวิเคราะห์ ซี อาร์ เอ็ม ของบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่ง นั่นก็คือบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ และนี่ก็คือโฆษณาที่ทางบริษัทได้นำออกมา เชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เมืองไทย I love you เพราะพวกเรารักธรรมชาติเมืองไทย เพราะพวกเรารักความอบอุ่นแบบไทยๆเพราะพวกเรารักศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทย เพราะพวกเรารักประเพณีไทย เพราะพวกเรารักศูนย์รวมจิตใจของคนไทย กิจกรรมความสุขเพียบกับเมืองไทย I love you สมัครเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับโทร หนึ่งเจ็ดหกหก จากเมืองไทยประกันชีวิต
และนี่คือวิสัยทัศน์ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เรามุ่งมั่นเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีความมั่นคง แข็งแกร่ง และเป็นอันดับหนึ่งด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรม ด้านผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตและบริการ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองทุกกลุ่มลูกค้าเป็นสำคัญค่ะ ในส่วนของพันธกิจนะคะ เราคือองค์กรมืออาชีพที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงิน การบริการและภาพลักษณ์ ภายใต้ระบบการบริหารความเสี่ยงและหลักธรรมาภิบาล ระดับมาตรฐานสากล โดยเรามุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกกลุ่มลูกค้า ด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ ประกันชีวิต การบริการและช่องทางการขายที่หลากหลาย ทั้งยังตระหนักถึงการมอบผลประโยชน์ที่เป็นธรรมแก่ลูกค้า พนักงานพันธมิตรทางธุรกิจ ผู้ถือหุ้นและสังคมค่ะ
ฮิตจริง ๆ ครับ โครงการเมืองไทยวัยเก๋าทั่วไทย
ถูกใจแต้เขาเพิ่มความคุ้มครองชีวิตสูงสุด ห้าแสนบาท
โทรเลย ศูนย์สอง เก้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดแปด
เฮ็ดได้ตั้งแต่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าปีบ่ถามคำถามสุขภาพเลย
อย่างคุณเบี้ยประกันเริ่มต้นแค่วันละ หก บาท
เห็นแล้ว
รับความคุ้มครองอุบัติเหตุจะลื่นหรือลมก็มัดกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล
พิเศษกว่าเดิม รับความคุ้มครองกระดูกแตกหักจากอุบัติเหตุสูงสุด หนึ่งแสน บาท โทรเลย ศูนย์สอง เก้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดแปด
โครงการเมืองไทยวัยเก๋าทั่วไทย เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นวันละ หก บาท หรือเลือกรับความคุ้มครองชีวิตสูงสุด ห้าแสน บาท อายุรับประกัน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีค่ะ
โทรเลย
ศูนย์สอง เก้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดแปด เมืองไทยประกันชีวิต
ในการจัดโครงสร้างขององค์กรกับการทำ ซี อาร์ เอ็ม ให้ประสบความสำเร็จได้มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีการร่วมมือกันอย่างทุ่มเทในการดำเนินกลยุทธ์ ซี อาร์ เอ็ม ของบุคลากรทุกระดับในองค์กร สอง พนักงานทุกระดับและทุกหน่วยเก็บข้อมูลเพื่อสนับสนุน ซี อาร์ เอ็ม อย่างถูกต้อง สาม ซี อาร์ เอ็ม จะต้องสอดคล้องกับตัวระบบการให้บริการเพื่อให้พนักงานและลูกค้ามีความสะดวกในการใช้งาน สี่ ใช้ข้อมูลรายงาน ซี อาร์ เอ็ม ที่จำเป็นและมีการแบ่งปันไปสู่ทีมงานค่ะ ห้า การดำเนินกลยุทธ์ ซี อาร์ เอ็ม จะใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยโครงสร้างขององค์กรกับการใช้ ซี อาร์ เอ็ม ในเทคโนโลยีที่มีอยู่จะก่อให้เกิดคุณค่า ซึ่งการดำเนินกลยุทธ์ ซี อาร์ เอ็ม นั้นไม่ใช่การมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีราคาแพงเป็นหัวใจสำคัญ แต่องค์กรสามารถใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ ถึงแม้จะเป็นเทคโนโลยีราคาถูก แต่องค์กรสามารถใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ หากเปรียบเทียบกับการนำเทคโนโลยีไฮเทคเข้ามาแล้ว ทำให้เกิดความวุ่นวายและเพิ่มต้นทุนมหาศาล ดังนั้นการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ก็จะก่อให้เกิดคุณค่ามากกว่าค่ะ โดยเมืองไทยประกันชีวิตได้มีการจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเมืองไทยประกันชีวิต สามารถสะสมคะแนนเพื่อเลือกรับสิทธิประโยชน์เช่น การได้รับส่วนลดต่างๆ และนี่คือตัวอย่างของสิทธิประโยชน์จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการัง ทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนา ดูดิจิทัลไนท์แรลลี่ ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ ช้อปปิ้ง ดูงิ้ว ดูละครเวที ดูคอนเสิร์ต ดินเนอร์ ทำขนม จัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำ เรียนถ่ายรูป ดูกายกรรมชมเมืองเก่า เข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะ เรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทยสมายคลับเป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันชีวิต
ให้โกงดีว่ะ
โดนโกงนะครับ สามารถปรึกษาทนายอมรและเพื่อนได้ครับ
อะไรนะ
หูตึง คลินิกหมอวิทย์เปิดบริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เคียงนี่
ความจำเสื่อมนะครับ หมออู๊ดผู้เชี่ยวชาญด้านโรคสมอง บริการหาคู่ ติ๋มวาเลนไทน์ครับ ศูนย์สองหกเก้าศูนย์
น้องเก็บตังค์
ไม่เป็นไรครับ ข้อมูลนี้ฟรี
อะไรนะ
หูหนวก ศูนย์สองห้า
รู้หมดอะเหมือนมีเลขาส่วนตัว บริการใหม่จากบัตรเมืองไทยสมายคลับ เมืองไทยประกันชีวิต
ซึ่งในการดำเนินธุรกิจจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดีเป็นสำคัญ เพราะไม่ว่าธุรกิจใดหากมีการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดีนั้น จะทำให้ธุรกิจได้รับผลการตอบรับ และประสบผลสำเร็จในที่สุดค่ะ ในนามหน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดสงขลา ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I need. Show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes please, yes please. Won't you come and put it down on me, down on me, down.